ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูจะพูดเอ่อ integral ไม่ตรงแบบนะคะ ไม่ตรงแบบก็คือ improper integral นั่นเองนะคะ คือ integral ในลักษณะนี้นะคะ จะไปอยู่ในรูป ที่ขอบเขตของการ integrate น่ะ จะไม่ได้อยู่ที่ รูปแบบปกตินะคะ อันนี้จะอยู่ในรูป รูปที่เป็น ขอบเขตมันจะเป็น infinity นะคะ อาจจะเป็นขอบบนแบบนี้นะคะ เทียบ x หรือว่าจะเป็นขอบล่างนะคะ ขอบล่างเป็นลบ infinity ขอบบนอาจจะเป็นค่าคงตัวอะไรเงี้ยนะคะ หรือ อาจะเป็น ลบ infinity กับลบ infinity อันเนี้ยนะคะ คือขอบเขตมันไม่ปกตินะคะ ไม่ปกติ หรืออันนี้ในกรณีที่หนึ่งนะแบบเนี้ย หรืออีกแบบหนึ่งขอบเขตเป็นปกติจาก A ถึง B นะคะ f x dx แต่ f x นะคะ ต่อเนื่องแต่ว่าไม่ได้ต่อเนื่อง ทุกทุกจุดบนโดเมนนะคะ บนโดเมน แต่ f นะคะ หาค่า ไม่ได้ บางจุด นะคะ หรือเราก็บอกว่า f ไม่ต่อเนื่อง นะคะ บางจุด ใน ในช่วง เอ บี นะคะ มันจะมีช่วงไม่ต่อเนื่อง นะคะ คราวนี้ เราทำยังไงนะคะ เวลาเราหานะคะตัวอย่างให้ตัวอย่างไปก่อน ตัวอย่างอย่างเช่น สมมติว่าครูต้องการ integrate ฟังก์ชันจาก เอาเอานี้ละกัน เอาหนึ่งอ่าศูนย์ศูนย์นะคะ โทษทีเอาศูนย์ถึง ศูนย์ถึงอะไรถึงถึงสองนะคะหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่ง dx แบบนี้ นะคะ เราจะเห็นว่า fx ของเรานะคะ ในที่นี้ เราจะได้ว่า fx ของเราคือหนึ่งส่วน x ลบหนึ่ง ไม่ต่อเนื่อง นะที่ x เท่ากับหนึ่งถูกไหม เพราะว่า f หนึ่งหาค่าไม่ได้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ หรือเราจะมีอินทิเกรต สมมติว่าครูบอกอินทิเกรต e กำลัง x dx นะคะ จากศูนย์ไปถึง infinity แบบเนี้ยจะทำยังไงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะแบบนี้มันจะมีการลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะ โอเค เพราะนั้นครูก็ เรามาดูนิยามกันก่อน นะคะ เรามีนิยามนะ นิยามบอกว่า เราจะมีสองประเภทนะคะ ประเภทแรกเราเรียกว่าชนิดที่หนึ่งนะคะ ชนิดที่หนึ่งหรือประเภทที่หนึ่งคือจะหน้าตาเป็นแบบนี้ ประเภทที่สองคือลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ คือขอบเขตอ่ะมันเป็นตัวเลข แต่ว่าในในช่วงนี้มันจะมีความไม่ต่อเนื่องอยู่ในนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็ f เนี่ยต่อเนื่องแต่ว่าขอบเขตมันไม่ได้ปกตินะคะอ่าปกติของครูคือเป็นตัวเลขนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราดูแบบที่หนึ่งนะคะอ่าบอกว่าเนี่ยถ้าอ่าถ้าอินทิเกรตนะคะจาก a ถึง t f x dx นะคะหาค่าได้ทุก t ที่มากกว่าเท่ากับ a แล้วนะคะอินทิเกรตจาก a ถึง infinity f x dx นะคะจะเท่ากับลิมิตของศูนย์ของ a a ไม่ใช่ศูนย์ a ถึง t นะคะเมื่อ t เข้าใกล้ infinity แล้วก็ f x dx นะคะอันนี้คือเมื่อลิมิตหาค่าได้อ่าอ่านออกไหมหาค่าได้นะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งอ่าแบบที่สองคือข้อที่สองอันประเภทเดียวกันคล้ายๆกันแต่ว่าเราจะมีอินทิเกรตจาก t ไปถึง b นะคะ f x dx อันนี้หาค่าได้ทุก t ที่ t น้อยกว่าเท่ากับ b แล้วถ้าเป็นลักษณะนี้เราจะบอกว่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบในลักษณะนี้นะคะ อ่า f x dx ก็จะเขียนแทนด้วยลิมิตนะคะก็จะกลายเป็นลิมิตของ t อ่าถึงอันนี้เมื่อ t เข้าใกล้ลบ infinity f x dx อ่าเมื่อลิมิตหาค่าได้นะคะคราวนี้เมื่อลิมิตหาค่าได้นะคะทั้งสองแบบเนี่ยถ้ามันหาค่าได้เราจะเรียกว่าอินทิกรัลของเราจะลู่เข้านะคะหาค่าได้นะคะอ่าอินทิกรัลทั้งสองรูปแบบนี้นะคะอินทิกรัลทั้งสองรูปแบบนี้ทั้งสองข้อเนี่ยทั้งสองแบบนะคะอ่าโทษทีต้องบอกว่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบอ่าไม่ตรงแบบอ่าทั้งสองอ่าชนิดนี้จะเรียกว่าอ่าลู่เข้านะคะอ่าจะเรียกว่าลู่เข้าอ่าแต่ถ้าอ่าจะลู่เข้าเมื่อไหร่ถ้าลิมิตหาค่าได้ และ ลู่ออก นะคะ ลู่ออกหรือว่า diverge เมื่อไหร่ ลู่ออกถ้าลิมิตหาไม่ได้นะคะ อันนี้ลู่ออกก็จะเป็นครูจะให้เป็นสีเหลืองนะคะนี่ลู่ออก นะโอเคเรามาดูตัวอย่าง สักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งครูก็จะอัดอีกคลิปหนึ่งนะคะอ่าอันนี้ประเภทที่หนึ่งก่อนประเภทที่ไม่ไม่ต่อเนื่องเดี๋ยวอัดอีกอันหนึ่งมันจะยาวเกินไปนะคะอ่าตัวอย่าง เราบอกว่าจงหา ค่า อ่าอินทิกรัลนะคะ อ่าหนึ่งส่วน x หนึ่งไปที่ infinity นะคะ dx และ อินทิกรัลไม่ตรงแบบ อ่า ไม่ตรงแบบนี้นะคะชนิดนี้ลู่เข้าหรือลู่ออก ถ้าลู่เข้าก็คือ ต้องลิมิตหาค่าได้ใช่ไหม ลู่เข้าหรือลู่ออก อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเราก็มาพิจารณานะคะในที่นี้เราก็ เราก็ดูว่าอ่า อินทิเกรตของเราเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นมันมี infinity ติดอยู่แล้วก็ให้มันแทนด้วย อ่า t นะคะ เพราะเราไม่สามารถอินทิเกรตเราก็แทนเป็น infinity ลงไป infinity ไม่ใช่ตัวเลขนะคะ อ่า infinity แค่แทนจำนวนที่มากๆไม่ใช่ตัวเลขนะคะอ่าโอเคเพราะนั้นอินทิเกรตนะคะ อินทิเกรตหนึ่งส่วน t dt ก็ได้อะไรเอ่ย ได้ log x ฐาน e ใช่ไหม อ่าโอเคจากหนึ่งไปถึง t ถูกไหมเมื่อ t เข้าใกล้ infinity นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูก็จะได้ลิมิตอะไรเอ่ยก็แทนลงไป แทน x ด้วย t แทนขอบเขตบนก่อนนะคะก็จะเป็น log t ฐาน e อ่าแล้วก็ลบด้วย log หนึ่งฐาน e โอเคก็เป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็คือศูนย์ นะคะเพราะฉะนั้นเราได้อะไรเอ่ย อ่าเราก็จะเหลือ อ่าลิมิต ลิมิตของอะไรเอ่ย ลิมิต อ่า log t ฐาน e นะคะ อ่าเมื่อ t เข้าใกล้ infinity ก็จะคือ infinity นะคะเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่ากราฟของเรานะ อ่ากราฟของเรามันจะเป็นลักษณะยังไงกราฟ log กราฟ log log อันนี้ log ฐาน e e มันมากกว่า หนึ่งนะคะกราฟก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือแกน x อันนี้คือแกน y อ่า อันนี้ก็คือ โทษที อันนี้ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ้อ ไม่ใช่กราฟ log ขออภัย นี่ log x ฐาน e เป็นแบบนี้ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งศูนย์นะคะ เสมอ เราจะเห็นว่าถ้าค่า ค่า t ของเราเนี่ย หรือว่าค่าอันเนี้ย ตรงเนี้ยนะคะ มันเพิ่มมากขึ้น เราก็จะเห็นว่าค่า y ก็ไปด้วยเหมือนกัน มันก็เลยเป็น infinity นะคะ อ่า เดี๋ยวครูจบคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เราเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ สวัสดี